เขารู้ตนสากหน้ามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิเว่าอีหยังเขาก็บอกกลับขึ้นมาใหม่ได้แล้วทิ้งหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ ผลงานเพลงบอกขี้
แล้วดูก่อน
มาพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วให้เด้อ
เออยังสี่เลยแม่เออ
129 บาท
นั่นละทาโดนล่ะ มีผู้บอกซอยข่อยไม่ครับบอก
พอ เล่นปล่อยขายเอง
เออ มันนี่คู่เนี่ยกินไรสดหาสมง
แต่ผมสอบเสร็จผมไปขายบัตรเลยครับ ทำไมคุณคนละที่ เอา แม่นหมดอาจารย์
เริ่มไหมเริ่มไหม ลองกันนี่ละเออ
ผมรู้ว่าผมจะขึ้นที่ไหนได้บ้างกันเนี่ย
เอาขี้นักดนตรีครับขี้นักดนตรี
มาได้เนี่ยมาได้ย้ำกินย้ำก็กินบ่ไทย
เอาอันนี้มีความสุขกินคือการมีความสุข
วันนี้ได้กินได้แก่เนื้อ
มีอีกไม่อีกเลยเด้ผลไม้
พระเจ้ากินเนื้อ
อันมีอเมซอนนะครับผม
ฮะ
อเมซอน
เบิดแล้วครับ
ยังสองแก้วอยู่ละ
ยังสองแก้วมา
บ่เป็นยังหลายอยู่บ่ ยังบ่ว่า
เอามาหยอดตา
ลองไปเบิ่ง
โอ้
บ่หวานเพิ่นนี่ขึ้นแล้ว
แบ่งกันคนละฝาแบ่งกันคนละฝา
เขาใส่หน่อย
เขาก็เป็นลูกแม่หน่อยหรอวะ
เดี๋ยวไปเอาไม้เดี๋ยวไปเอาไม้หันพันเบิด
แต่เรียนเขียนห้องเบอร์5เลยวันนี้
ปาดลิ้นแตง
เอาเลยถ้าเป็นโน้ต
เอามันคือบ่ดัง
บอลแล้วว่าสิ่งไหนลอง ไรสดขายบัตรเขียนห้อง
โอ้ยังมาส่งเพลงอยู่ยังมาส่งมาจากเพลงอยู่
เขาบอกว่าผมบอกให้นี่เปิดเอ็กซ์
มันละเพลงขายบัตรยังว่ามีไม่ได้ส่งมาจากเพลงอยู่
มันเปิดบ่
เขียนห้องเบอร์5
เรามีไว้ป่ะ อาจารย์ดำนะครับ
งาน
เข้ามาบักม่วงก็อย่างไรพี่น้องซื้อบักม่วงมาฝากเราได้เด้อ มาไล่เราเอาดอกอาจารย์ดำเล่าบักม่วง
จำไม่ได้ดนตรีเบิด
เอาเป็นโน้ตตัวเดียววันเลี้ยงนะครับมัน
เอาใส่สูตรใส่สูตรพญายไข่ด้วยดิ
คุณสิ
อะไรครับผม
ไอ้กองแป๊บบอก
โต๊ะปลาห่างก็ยังอยู่เรา
ไปกับห้อง
นี่
ลองเปิดเพลงไหนครับผม
ลูกเชียร์เลย
บทลำชีเด้ผมลำชีเด้ ลำชีสารคาม
ไอเดีย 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 เขานัดเพลงไหนบ่ลองถือแค่เดีย
โอ้ยหอดมือปุ๊บกับเปลี่ยนอันบทเปลี่ยนบทเลยนี่แม่ ผู้ใดไปทำเมื่อนั้นเขาก็ขึ้นบ่ออกมันแต่งให้ เขาก็เลยหัวขวัญซะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้อง EP ที่
9 บาท
44ครับเป้าซื้อเด้อกดจิ้มลิงก์เข้ามาเลยเพราะต้องถ่ายโดนมอนมืออื่นมันสีซ่านะครับเนาะ
เอามือหลักสิบ้านทำไมแอดมินไม่ส่งลิงก์มันบอกครับเอาตั้งไว้ตั้งมือนี้ดีกว่านะครับเนาะ เอาไว้ตั้งมือนี้
สิสบายใจมืออื่นอาบน้ำกินข้าวนอนถ่าเบิ้ง
เบิ้งได้เลย
ยังนี่บ่ได้ว่ารอแอดมินรอแอดมินครับบ่ได้รอเลยซื้อเลย จิ้มลิงก์จิ้มลิงก์เลยกดไลค์กดแชร์ครับอย่ากดแชร์เด้อมันสิค้างครับ โอ้ยปวดขี้หรือเปล่า ฝากด้วยนะครับผมพี่น้อง กำลังสีจวด
เอ้ ย ที่สุด
สวัสดีครับทุกคนนะครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมรอบนี้นะครับพบกับคุณตั๊กแตนชลดาใน
โอ้
ป้านให้ยังก่อน
น้อง
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆยังคนเป็นน้อยเผื่อพี่น้องตัวแท้เลยเนี่ยมือน เมียน
เป็น
ตัวเป็นๆเลย
เอาบัน
เอสองครับพี่น้อง
เอานี่แล้วนี่แหละ ยังเอาไปทับได้ก่อน
ไม่คิดจะออกแล้วไม่เติมอยู่
นาทีว่าถือว่าอาจารย์ถือพ่อเห็น มาคุณเนี่ยครับ
เขาเคยคิดฮอดมึงบ่
อุ้ยว่ามันเปิดแผ่น
โทรหามึงบ่ กินข้าวกับหยังสำบายดีบ่
อยากดมด่างได้ก็ยังมาเสียงดีเลย
ถามมึงจะเธอ เขาบ่ว่างมึงเข้าใจบ่ มึงสิโทรไปยังกะดอกะเดือ เขาบ่เคยโทรกลับจักเทื่อ ปานใดเนาะมึงจึงสิเข้าใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนเอียงตัวยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักคุกคีเขากำลังสิทิมมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหาเขาดูโตนสาดหน้ามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิเว่าอีหยังเขาก็บอกกันขึ้นมาใหม่ได้แล้วถึงที่เลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ เขาบ่ฮักมึงแล้วฮู้บ่ มึงบ่ต้องไปง้ออีหยังให้มันยาก ทำใจให้สบายบ่ต้องปา หูอยู่ว่ามันยากแต่มึงก็ต้องเฮ็ดใจ ไปเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนเอียงตอนยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักผู้คิงเขากำลังสิทิ้งมึงไป
ฝากซื้อบัตรจองตั๋วเลยนะครับผมพี่น้อง
เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหัก
รีบๆจิ้มลิงก์เลยนะครับทักไปที่เพจเลยครับว่า
เขารู้ตนสาดหน้ามึง
ซื้อบัตร EP ที่ 44ครับผมแอดมินไก่ส่งลิงก์ให้เด้อ
ซื่อๆเขาเอาแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิไปแบบบ่ลำบากใจ
ถ้าบนสลีปส่งสลีปมาแอดมินครับแอดมินก็จะได้เชิญเขากลุ่มนะครับผม
มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิว่าอีหยังเขาก็บอกกลับคืนมาทิ้งหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ เขาบ่ได้หักมึงแล้วก็เข้าใจแน่แม่ มึงคือว่ายากแท้ บักหัวใจเอ้ยบักผู้เขียว
จิ้มลิงก์เลยเด้อครับพี่น้องบอกเลยว่า EP นี่แบบตื่นเต้นแฮงครับเพราะว่าแต่ละคนแบบรับบทแบบ รับบทใหม่ ไม่ทุก EP
ไปเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนเอียงต่อยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักผู้คิง
พักครับเพราะว่า เขาลั่นสคริปต์เพลงครับผม
เขากำลัง สิทิ้งมึงไป
ซ้อมเพลงก็เลยแบบผู้ใดบ่ได้อันนี้ก็พักท่องบทท่องเจ้าของ
ของนี้มันหยุดด้วยครับอาจารย์
นะ ก็เลยมีสำนีครับกล้องไว้อยู่กับนั่งนี่ไหม ของตัว ก็เลยผู้ใดร้องอยู่กับผมก็เลยตามผู้นั้นครับผม เพราะน้องๆบางคนก็นอน พักผ่อนรอคิวเจ้าของซ้อม
ไปเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนเอียงต่อยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักผู้คิงเขากำลังสิ เขาบ่ได้
เรียบร้อย ผู้ใดต่อไปผู้ใดนี่ ต่อไปยูรินะครับผม
จะบอกก่อนนั้นคนครับ เฮ้ยชอบนะครับ
ระดับ60สมัย
อารมณ์เพลงมาได้อยู่ โอ้ยอีกรอบนึง
เจ๊ใดอารมณ์บอกก็จัดการให้ คู่เนี่ย ผู้สาวเจ้าก็ไปน้ำผู้ไม่เลย
เอาเพลงนี้
เขาคอยบิวอารมณ์ไม่เยา
มันบอกเอา
เขา ว่าเขา บ่มั่งบ่มีก็ว่าเขาบ่มั่งบ่มีเลย
เพราะว่าเขาเป็นบ่มูขี่
เขาเอียงไหนเอาพี่เอาพี่พี่พี่ เอาพี่ ใส่อารมณ์ เศร้ายืนชิดกว่านั้นเศร้านะ เศร้ายืนชิดกว่านั้น
นี่มันอันนี้มันตอมแง้ม
โอ้ย ไม่ได้นี่
เช็ค
เขา
อารมณ์เพลงกันนะครับอารมณ์เพลงก่อน
อารมณ์เพลงเอา ลากเงี้ยว
ผมต้องไปแบ่งวักอีกครับวักผมมันยังบอสมมุติ
สมมุติ
เขาเคยคิดฮอดมึงบ่ เขาเคยโทรหามึงบ่ กินข้าวกับหยังสำบายดีบ่ เดือนหนึ่งเขาถามมึงจะถือ เขาบ่ว่างมึงเข้าใจบ่ มึงสิโทรไปหยังกะดอกะเดือ เขาบ่เคยโทรกลับจักเทื่อ
อ้าวกันยังมาเสียงดีเลย
ปานใดน้องมึงจึงสิเข้าใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
เจ้าของแน่ ทบทวนยังต่อยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้
เข้ามาดูไลฟ์ได้ยินเสียงน้องเบนบอกซื้อตั๋วพี่ก็ใจง่ายไปซื้อมาล่ะขอบคุณครับผม ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงเด้อครับที่ซอย support ในเพลงโตเกียวมิวสิคครับผม
โตนสาดหน้ามึง
เพลงนี้ม่วนครับ
เขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบาก
มามวนดีกว่าพี่น้องครับซื้อบัตรมามวนดีกว่ามือเดินแล้วครับผม
เมียวต้อง
รีบซื้อเลยนะครับเพราะว่า
เขา
ไปซื้อมืออื่นกันจะ ซ่าไหมครับพี่น้อง
เลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชา
คนก็จะเข้ากลุ่มเยอะ
เขาบ่ฮักมึงแล้วฮู้บ่ มึงบ่ต้องไปง้ออีหยังให้มันยาก ทำใจให้สบายบ่ต้องปาก ฮู้อยู่ว่ามันยากแต่มึงก็ต้องเฮ็ดใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอิหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเซาฮักแต่โดนแล้วบักผู้ขี้ เขากำลังสิถิ่มมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเซาฮัก เขาหลูโตนสาดหน้ามึงซื่อๆ เขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือ เขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้ง สิเว้าอีหยังเขาก็บ่กลับคืนมาใหม่ ได้แล้วถิ่มเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ เขาบ่ได้ฮักมึงแล้วก็เข้าใจแน่แม่ มึงคือเว้ายากแท้ บักหัวใจเอ้ย บักผู้ขี้
โอ้ เมื่อย
เข้าบาทก็
คุ้ม เพลงสมัยอ้ายเป็นบ่าวบ่ได้นี่
เบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอิหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเซาฮักแต่โดนแล้วบักผู้ขี้ เขากำลังสิถิ่มมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเซาฮัก เขาหลูโตนสาดหน้ามึงซื่อๆ เขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือ เขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้ง สิเว้าอีหยังเขาก็บ่กลับคืนมาใหม่ ได้แล้วถิ่มเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ
โอ้ย คนหยังมาเสียงดีแท้พี่น้อง พ่ออยากดมดาก
มันใส่เสียงลม
พ่ออยากย่อดากดม